เอาตัวจักบาทลุงว่า ผมเอาสามพัน
สวัสดีครับรัดคอหมูย่างครับ มื้อนี้พา มาเบิง พี่บูครับ
ไปลูกไป
ครับ ครับ ครับมาเบิง พี่บู เจ้าของเพิ่นครับสวัสดีครับพี่อุ๊ด
สวัสดีครับ
ครับโอ้เจ้าของเพิ่นครับเอาเบิงเบิงครับพี่น้องซื้อหยังก่อนนี่
อสูรครับผมอสูรกาย
อสูรจัก จักปีแล้วครับ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนโอ้ใส่ใส่ใส่แม่เพิ่นเด้
นี่ครับผม
โอ้ตัวนี้แม่
วาสนาครับ
วาสนาโอ้แม่แม่แม่วาสนาจักเดือนแล้ว
ปีสามเดือนครับ
สี่สิบเท่าไหร่ก่อน
ปีกับอีกสามเดือนครับ
อ๋อปีก็อีกสามเดือนครับเป็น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 พันพันไหนพี่อุด
พิกบูเทเรียสาย ใช้งานครับผม
โอ้พี่บูเทเรียครับเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งโอ้งามครับงาม ครับ อันนี้แม่ลูกอ่อนบ่
ครับผม
โอ้แม่ลูกอ่อนครับพูดว่าแม่ลูกอ่อนใส่ลูกอยู่ทางไหนเนาะ
ลูกอยู่ทางนู้นครับผม
ครับไปไปเบิ้งลูกครับ ครับมาเบิ้งอู้ลูกเพิ่นครับ มีมีมีแต่ตัวงามครับลูกโอ้โห ครับจักจักตัวพี่โอ๊ตเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่สักตัว
ครับโอ้
เก้าตัวครับ
เก้าตัวเพิ่นเพิ่นขายเบิดแล้วบ่
ยังครับเหลือห้าครับ
อ๋อเหลือห้าตัวโอ้เหลือห้าตัวครับพี่ตัวงามครับ ครับโอ้เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง พี่โอ๊ตลองเปิดมาดู เปิดได้บ่
ได้ครับ
ได้ <laughs> เอาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วโอ้ มีแต่ตัวงามครับ ครับครับตัวน้อยครับต้นต้นต้นไหนเหลือแน่นี่พี่โอ๊ต แลนบุญเลยครับ <laughs> จักกี่ตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอามาเบิ่งกันนะตัวไหนแน่เหลือ เออหาพี่หาน้องเขาเพิ่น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 สนใจครับโอ้โอ้ครับ
เหลือเด้อ
ครับครับครับโอ้
นี่แล้ว
ครับต้นเอาเอาตัวเหลือเข้าไปในกรงก่อน ตัวเพิ่นบ่ได้เอาไหม จับเลยว่าคือยังบันเอาม่อนเขา <laughs> โอ้งามครับพี่น้องเนี่ย
มาหา
มีแต่ตัวใหญ่ครับ อันนี้อันนี้หาหาตัวกันว่าที่เหลือ
ครับผม
นี่นี่เหลือเบิด ที่เข้าไปในกรง อาจจะเบิ่งเช้า <laughs> ไอ้ว่าหวานคน <laughs>
กัดหำ
อันนี้อันนี้ที่เหลือ
ครับผม
ตัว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 เมียยักตัวที่เหลือ
ตัวเมียหนึ่งตัวครับ
แล้วนั่นผูเบิดเลย
ครับผม
อันนี้เด้อันนี้เพิ่นจองแล้ว
จองแล้วครับ
โอ้เพิ่นจองแล้วโอ้ครับผู้ใดอยากได้สนใจ ไม่แต่ตัวงามครับ โอ้พัน พันยังก่อ
พิกบูเทเรียสายใช้งานครับ
พิษ พิษบูเทเรียว่าท่าน
สายโชว์
พี่อูดขายขายเบิดแม่นบ่
ขายครับ
ขายเบิดว่าท่านพี่อูดว่าโอ้เอาเอาเอา วนอยู่ขางรัดก็มี โอ้ยตัวงามพี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้ที่เหลือนะครับนี่
ครับ
ครับมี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 ตัวผู้ตัวมีตัวเมียตัวหนึ่งน้องนั่นผู้วัดเป็นบ่
ครับ
เหลือผู้สี่ตัวครับตัวเมีย
ตัวเมียครับ
เอาตัวเมียตัวนี้บ่นี่บ่เมีย
ตัวน้อยครับ
ครับโอ้ครับเบิ่งครับ โอ้งามอีหลีครับเบิ่งหมุนอยู่ใต้ขาของรัดก็มี <laughs> อืมครับ ครับ เอฟ ซี ครับพี่น้องเฮาครับผู้ใดสนใจครับ พิทบูเทอเรียสายใช้งานสัตว์พี่วุฒิละว่าแล้ว ทั้งทั้งทั้งหมดจักจักตัวพี่วุฒิตั้งแต่ออกมานี่
สิบสองตัวตายหนึ่งครับเหลือสิบเอ็ด
สิบสองตัวโอ้สิบสองตัว ขายเบิดแล้วเหลืออยู่เหลืออยู่ห้าตัว
ครับ
เหลืออยู่ห้าตัวสุดท้ายครับ เอฟ ซี คือพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้ ทักออกมาลุงรัฐเดี๋ยวถึงรัฐที่เอาเบอร์โทรไว้ ใต้คลิปครับ ครับ
ตัวใหญ่ๆครับงามๆ
เอา เออมีแต่ตัวใหญ่ๆจักเดือนละพี่วุฒินี่
สามสิบเก้าวันครับ
สามสิบเก้าวันสามสิบเก้าวันก็คือเดือนกว่าๆ
ครับผม
เดือนกว่าๆโอ้ครับครับเบิ่ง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 ครับเบิ่ง เอาเหียนขาลุงรัฐก็มีครับเบิ่งมีน้องแล่นวุ่นไปวนไปวนมาอยู่ครับเต็มเลยครับเอาอันนี้อันนี้มองให้เพิ่นน้ำเพิ่นกินครับโอ้ขอกคนใหญ่ครับขอกคนใหญ่เฮ็ดได้มาตรฐานครับพวกเนี้ย ครับเบิ่งครับโอ้ เรียนวนไปวนมาอยู่ครับ
มันรวยก็เลยไม่มีที่มีแต่อยู่หน้าบ้าน
โอ้ดีครับพวกเนี้ย ครับเบิ่งเบิ่งอยู่อยู่อยู่ข้างล่างก็มีครับหมุนอยู่ใกล้ขาข้างล่างครับ ครับครับใต้ขาพี่อุดอุดไอ้เดี๋ยวนี้ยังให้นมแม่คือนมหยัง
เลิกแล้วครับผม
เอา
กินข้าวแล้วครับ
อ๋อกินข้าวกินหัวอาหารแล้ว
ครับผม
โอ้เพิ่นว่าเพิ่น บ่ให้กินนมแล้วเพราะว่าแม่เพิ่น จ่อยบ่
ใช่แล้ว
ผอม แม่
เคี่ยวออกแล้วครับ
ฮะ
เคี่ยวมันออกแล้ว
เขี้ยวมันออกหมายถึงว่าจังได
เคี่ยวมันออกแล้วมันนมแม่มันเจ็บ
โอ้แต่โอ้ อืมถ้ามันเคี่ยวออกนี่คือคือเฮาให้เลิกนม
ครับ
โอ้ใส่ๆๆมันกันน่ะมันเป็นจังได ครับอุดว่าคันเคี่ยวออกนี่คือมันสิกัดนมแม่มัน
เจ็บ
เจ็บโอ้แม่เขาสินมเขาสิอักเสบแม่นบ่
ครับผม
โอ้ เบิ่งเหียนอยู่ข้างหลังเลย ครับเบิ่งครับโอ้ยแต่ตัวงามครับ ครับแล่นวนไปวนมาครับ เพิ่นขายครับเพิ่นขายเบิดครับพี่อู๊ดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไว้ครับเพราะว่า เพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงครับเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ห้าตัวครับ ครับเบิ่งครับแล่นสวนกันไปสวนกันอ้าวอ้าววิหยอกกันอีก เออ เบิ่งครับเบิ่งครับถ้าตัวงามครับ ครับเบิ่งครับสาน้ำข้างบ้านเพิ่นครับเอาลองเบิ่งลองเบิ่งอันนี้ตัวอันนี้แม่แม่ครับแม่โอ้ โอ้คักอยู่คักอยู่เอาเอาอันนี้อ้ายบ่พี่อ้วน
ครับผม
ตัวตัวตัวพี่โม
ครับ
พี่รุ่นไหนครับนี่
คอกคอกแรกครับ
คอกแรกอ๋ออันนี้ได้คอกแล้วอ่ะครับโอ้เพิ่นได้ฟุตบอลขึ้นมา
คอกที่สองครับ
อันนี้คอกสองอ๋ออันนี้ตัวเมียครับเมียโอ้ อสูรที่บ่ขึ้นเลยอสูรที่มากักน้ำเนี่ยลอยอย่างเดียว
เอา ไป
เอาเอาโอ้โหสุดยอดสุดยอดอีหลี โอ้ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งความน่ารักของเพิ่นครับเบิ่งเนี่ย เอาเอาอสูรนี่บ่ยอมขึ้นเลย <laughs> มากักน้ำ โอ้ยคักอยู่คักอยู่
มาแม่แม่โยน
เอาเบิ่ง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 ครับเบิ่ง
เอามาให้แม่เร็ว
ไป
เยอะ
ไป
มาให้แม่เร็ว
ไป
มาให้แม่เร็ว
ไป ไปแล้วลูกไปนี่
เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ได้แล้วบ่ยอมปล่อยเลยแต่ว่าอสูรนี่เป็นผู้สิมักน้ำแม่นบ่
ครับผม
ให้ให้เล่นน้ำอยู่เบิดมื้อก็ได้
อยู่มืดมือ
โอ้อยู่นี่เบิดมื้อเดี๋ยว ปกติเขาปล่อยวะนี่
ก็เวลาอยู่บ้านก็ปล่อยครับถ้าไม่มีคนอยู่ก็มัดไว้ครับ
ปล่อย อ๋อปล่อยเพิ่นก็สิมาสิเล่นน้ำอยู่จังซี่
ครับ
โอ้
แม่โยนให้เนาะอ้าว
ดูว่า
โอ้ โอ้ได้มองทำเลดีครับ นี่ครับมีสระน้ำให้เพิ่นเล่นน้ำโอ้ออกกำลังกายครับเบิ่งครับเบิ่ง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 บ่ได้บ่ได้บอกยากเลยครับอันนี้แม่ครับแม่แม่พันธุ์ครับ ลูกเพิ่นสิบ สิบ สิบสองตัวนะพี่เนาะ
สอง
ถ้าสิบสองตัวครับเบิ่งครับ ไปแล้วครับได้ขึ้นมาแล้วครับอ่ะเบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆนะ นี่ครับตัวแม่ครับแม่พันธุ์ครับ
มาแม่โยนให้เนาะ
ลูกสิบสองตัวโอ้งามครับ
มาแม่โยนให้เนาะเออแม่โยนให้
ครับ
ไป
เนาะ
ครับ
ไปลูกไปโอ้
วาสนาเอา
ไป โอ้
เอาโอ้วาสนา เอาอสูรบ่ยอมอสูรเอาไปแล้ว อสูรไปแล้ววาสนาน้ำครับน้ำไปน้ำไปแล้ว
กิ่งไม้
เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้เบิ่งความน่ารักของเพิ่นครับเนี่ยครับขึ้นทางพุ่นแล้วเอาบ่ไปครับกลับมากลับมาพี่คือเก่าครับ
เอาเอาทั้งสองเลยมา
ทุกคนมาเพิ่นลงลงซุมื้อบ่พี่อู๊ด
สู้มือครับ
โอ้ลงเล่นซุมื้อเลย
เช้าเย็น
เช้าเย็นว่าซั่นโอ้มัน ทำเลมันดีดีครับบรรยากาศ เพิ่นได้ออกกำลังกายเพิ่นสิบ่เครียดครับเบิ่งครับ เบิ่งเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ ครับไปแล้วไปแล้วแล่นอ้อมเลยบัดนี้ ครับโอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมักน้ำครับเอิ้งอสูรบ่ บ่ยอมขึ้นเลยเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งได้ไม้ค้ามมาโอ้แน่นอนดีครับความน่ารักของเพิ่นครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
ปลาก็อยู่
หาเบิ่งยาก
ปลาก็หลาย ลูกปลาชะโดน่ะ
ครับเบิ่งครับ ทุกวันนี้ป่าบ่อยู่ในนี่
มีอยู่ครับ
มีอยู่ที่ว่าซั่นเพิ่นว่ามีป่า
เอาลูก
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วอสูรไปก่อนเลย ครับเอาครับโอ้คักคักโอ้เพิ่นฝึกดีเด้พี่อุ่น เวลาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาให้ลอยน้ำเล่นซุมื้อครับมาว่ายน้ำอะครับ ครับ ตัวเมียครับเมียพันธุ์ ครับผมหลังจากเบิ่งแม่กับอ้ายเพิ่นแล้วครับมาเบิ่งน้องๆครับ ครับเบิ่งครับโอ้เพิ่นปล่อยไว้โอ้นอนสบายครับ ครับผมเบิ่งครับมีสีสีดำขาวเทากับสีน้ำตาลครับตอนนี้เหลืออยู่ห้าห้าตัวครับครับเบิ่งครับพูดว่าช้าหมดอดว่าซั่น <laughs> ครับผมผู้ใดสนใจทักเข้ามาครับ เอฟ ซี พี่น้องเฮาครับครับเบิ่งครับ
อาพี่บอลไปเก็บละ
เยอะครับเบิ่งครับเบิ่งโอ้คักอยู่ครับความน่ารักของเพิ่นครับเอาจุ๊บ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 เร็ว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 ครับแต่ตัวไม่ตบตัวเป็นตาฮักครับครับพิทบูครับ
มันจึงเป็นสายพันธุ์นี้ไง
ครับผมลุงหลัดพามาเบิงสุนัขพันธุ์พิทบูครับเทอเรียครับของพี่อูดเพิ่นครับเพิ่นสิขายครับเหลืออยู่ห้าตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาผู้ใดสนใจครับทักเข้ามาเดี๋ยวลุงหลัดสิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้สั้นไปก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ